เนาะค่ะค่ะขอขอโทษขออภัยเนาะค่ะช่วงช่วงปรับปรุงอยู่ค่ะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆจ้ะค่ะ ค่ะต้องทำค่ะพี่น้องแล้วทีนี้ได้ขออนุญาตทักทายคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะแต่ว่าหากบ่นานพี่น้องทักทายสักเล็กสักน้อยนะคะก็ขออนุญาตกันไปช่วงอันเปลี่ยนเวลานี่เลยเป็นเวลาอันบ่ใครตรงเนาะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องบางครั้งก็ยังบ่ได้รู้ว่าว่าน่ะจะค่ะคุณยายเป็นสิบเอ็ดท่านไหนผ่านมาก็ทักทายได้นะคะค่ะทักทายกันได้พูดคุยกันได้เติมเต็มกันได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อค่ะขอบคุณหลายๆทุกๆกำลังใจ ขอพูดขอคุยกันไปเติมเติมเต็มกันไปเนาะค่ะขอทำหน้าที่จุดนี้ค่ะแต่ เล็กน้อยพี่ดาเลย เข้ามาจ้ะอ๋อแม่นบ่ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่ดาดาจ้ะแต่ว่านาทีกับสีทักทายพี่น้องจากเล็กน้อยก่อนเนาะค่ะค่ะเล็กๆน้อยๆก็อาจจะบ่ถึงศิลาอาจจะบ่หลายค่ะทักทายจากเล็กน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะขอขอทำหน้าที่จุดนี้ไปก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับการทำงานพี่น้องรู้สึกว่าช่วงนี้แล้วทีนี้ก็อาจจะ เติมเต็มให้กันไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณ แรงอกแรงใจเนาะค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณกิปานีค่ะอานามอานภายพี่น้องค่ะพระพายเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอาที่แวะมาให้กำลังใจกันไปค่ะพูดคุยกันไปค่ะ ในหลักการนะชี้กับพ่อหลายเนาะพี่น้องค่ะขอบคุณคุณเชื่อมช้าค่ะ หมายบอกแวะมาส่งกำลังใจค่ะเช่นเคยค่ะขอบคุณมากมายค่ะสำหรับกำลังใจนะคะที่มาเติมเต็มให้นะคะพี่น้อง ค่ะอาจจะบ่เต็มอ่าบ่เต็มเครื่องชั่วโมงบ่เต็มชั่วโมงเนาะพี่น้องแต่ก็อยากทักทายพี่น้องไปก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจนะคะ ท่านในผ่านมาทักทายกันไปพูดคุยกันไปจ้ะพี่น้อง สักเล็กสักน้อยสองคำสามคำก็ยังดีเนาะค่ะแล้วก็ค่อยเดินทางตื่นสายค่ะขอโทษขออภัยหลายๆก็แต่ว่าก็อยากมาทักทายพี่น้องเนาะค่ะก็ขอทักทายพี่น้องอ่าจากเล็กๆน้อยไปเนาะพี่น้องค่ะขอขอบคุณมากมายนะคะในสำหรับช่วงเช้า ก็ขอขอบคุณมากมายนะคะ ค่ะคุณยายรมพามวลค่ะกำลังรับชมค่ะคุณยายรมก็บอกอรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัส จ้ะขอบคุณมากๆค่ะคุณน้องกีตาร์ค่ะสไปมาเลเซียที่มาทักทายให้กำลังใจนะคะค่ะขอบคุณคุณติสนาจ้าเป็นแรงอกแรงใจให้กันไปนะคะ เติมเต็มให้กันสิกระกดบ่เปลี่ยนพี่น้องเนาะค่ะอ่าคุณติสนาก็สวัสดีค่ะคุณสไปมาเลเซียแม่ลูกห้านะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เป็นแรงอกแรงไปพี่น้องค่ะค่ะคุณตีสนาชนะวโนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณตีสนาจ้าพี่ดาดาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเมียสั่งลุยนะคะทักทายคุณเมียสั่งลุยจากอ่าแล้วทีนี้เป็นเองที่ตื่นสายพี่น้องตื่นสายแต่ก็อยากทำหน้าที่ตรงนี้จุดนี้ค่ะมาพูดมาคุยกับพี่กับน้องคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะหากท่านใดผ่านมาก็ขอให้พี่น้องทุกท่านค่ะผ่านมาทักทายได้นะคะขออนุญาตคุณระบบ เอ ไอ ทักทายกับพี่กับน้องนะคะอ่าอาจจะไม่ค่ะคุณพิสมัยขอออกขอกาแฟหนึ่งแก้วจากค่ะได้ค่ะค่ะกาแฟ ได้นะคะค่ะค่ะขอบคุณหลายเด้อค่ะสำหรับค่ะค่ะคุณพึ่งบ้านนาทักทายจ้า ค่ะขอบคุณมากมายพี่น้องค่ะแรงอกแรงใจกันไปเนาะค่ะค่ะคุณเจมจิตก็ทักทายคุณสะพ้ายมาบ้านนะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเวลาแล้วทีนี้กับพอแน่นอนไปคือจังนี้ล่ะช่วงนี้แล้วชีก็ตื่นสาย ไปประมาณนี้แล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะคุณอาเซเซเซรักค่ะพี่กาวพี่น้องพี่น้องได้จีอ่านประถือที่พี่น้องด้วยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะค่ะคุณพี่สมัยก็ทักทายคุณจิปานีเช้านี้เติมเต็มให้กันไปค่ะสำหรับเช้านี้จ้ะเอาเวลากันเลยเป็นจนชั่วโมงนึงพี่น้อง <laughs> แล้วทีนี้ขอโทษกับไพ่หลายๆอีหลีจ้ะเพราะว่า ในในช่วงจะน้อยพี่น้องที่อาจจะทักทายพี่น้องบ่โดนดอกค่ะก็ขอทำหน้าที่จุดนี้เพราะว่า อ่ามันสายแล้วเนาะค่ะแล้วก็เพียงเนาะค่ะท่านใดผ่านมากก็แวะได้ด้วยจ้ะค่ะคุณพิสมัยขอออกขอกาแฟหนึ่งแก้วจ้ะค่ะได้ค่ะค่ะกาแฟอ่าได้นะคะค่ะค่ะขอบคุณหลายเด้อค่ะสำหรับได้นะคะ ทักทายพูดคุยกันได้จ้ะเติมเต็มให้กันไปเอาหันกระตือนแล้วเวลา ค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะคุณยายลมที่แวะมาให้ไปค่ะสำหรับเช้านี้จ้ะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ บ้านนะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเวลาแล้วทีนี้กับพอแน่นอนไปคือจังนี้ล่ะช่วงนี้แล้วชีก็ตื่นสาย ไปประมาณนี้แล้วเนาะค่ะ ค่ะคุณพึ่งบ้านนาทักทายจ้าค่ะขอบคุณมากมายพี่น้อง แรงอกแรงใจกันไปเนาะค่ะค่ะคุณเจมจิตก็ทักทายคุณสะพ้ายมาจากเล็กจากน้อยไปเนาะค่ะพร้อม ตอนสายๆกับมื้อนี้ก็ก็ขออนุญาตคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ทำหน้าที่บ่เต็มที่เนาะค่ะก็ขอขอบคุณมากมายนะคะดีๆมอบให้กันสำหรับเช้านี้จ้ะและทีนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อจ้ะเป็นแรงอกแรงใจให้กันไปนะคะเติมเต็มให้กันไปจ้ะอ่าขอขอบคุณเนาะค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณจิปานีค่ะอานามอานภายพี่น้องค่ะพระพายเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่แวะมาให้กำลังใจกันไปค่ะ ยินดีต้อนรับเช่นเก่านะคะพี่น้องเด้อจ้ะค่ะขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะขอบคุณมากๆนะคะคุณตีสนาจ้ะที่มาให้กำลังใจในสำหรับเช้านี้จ้ะไปค่ะสำหรับเช้านี้ค่ะ เช้าของวันพฤหัสเนาะค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะอา เห็นเปิดไฟแดงก็พูดคุยกันได้จากคุณพี่ดาดาค่ะขอบคุณมากๆค่ะอาที่แวะมาทักทายนะคะ ให้กำลังใจค่ะถือว่ากำลังใจดีๆที่มอบให้ไปค่ะสำหรับเช้านี้ค่ะ เช้าของวันพฤหัสเนาะค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะอา เห็นเปิดไฟแดงก็บอกว่าอ่า morning ค่ะเนาะค่ะสวัสดีคุณเซกะ เซระค่ะ อย่างพี่น้องที่อ่านบ่อยดีพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องทุกๆท่านจ้ะ ขอบคุณมากๆครับคุณพี่สามสิบดอกพอแล้วมันเวลามันละอ่านมันสายแล้วเนาะค่ะค่ะคุณตีสนากำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะคุณตีสนาจ้าค่ะชนะบรรลุนะคะที่เติมเต็มให้กำลังใจกับราชินีในช่วงเช้าๆเนาะค่ะ เพราะว่าปกตินะจีก็จะเปิดตีสี่แต่ว่ามื้อนี้อ่ะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ พี่น้องบางท่านมันก็อาจยังไม่ทันตื่นแต่พี่น้องบางท่านมันก็เข้าใจว่าบางครั้งที่ว่าอันบ่เปิดบ้าน บางครั้งอาจว่าจะเปิดผ่านมาก็ขอให้พี่น้องทุกท่านค่ะผ่านมาทักทายได้นะคะขออนุญาตคุณระบบ เอ ไอ ทักทายกับพี่กับน้องนะคะอาอาจจะไม่ แล้วก็หลายๆท่านเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณเจียมจิตค่ะ คุณเจียมจิตนะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะคุณปีมอบให้กันและกันไปนะคะค่ะคุณเจียมจิตก็บอกว่าสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะคุณเจียมจิตจ้ะ ค่ะคุณเจียมจิตทักทายคุณยายรมนะขอบคุณมากๆค่ะที่แวะมาให้กำลังใจเนาะค่ะถือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กับรัชนีนะคะสำหรับเช้านี้จ้ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ เป็นแรงจะทักทายกันไปพี่น้องค่ะเติมเต็มให้กันไปนะคะสำหรับเช้านี้จ้ะเพราะว่าอ่ารู้สึกเวลามันก็ อ่านยาวนะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณมากมายนะคะ ค่ะคุณยายรมพามวลค่ะกำลังรับชมค่ะคุณยายรมก็บอกอรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสจากใบสวยๆนะคะจากคุณสะใภ้มาเลเซียค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณน้องกีตาร์จากที่มาให้กำลังใจขอบคุณคุณเจียมจิตนะคะอาจจะบ่เต็มอ่าบ่เต็มเครื่องชั่วโมงบ่เต็มชั่วโมงเนาะพี่น้องแต่ว่าอยากทักทายพี่น้องไปก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจนะคะกำลังใจค่ะคุณเจียมจิตขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ผ่านมาแล้วก็แวะทักทายพูดคุยกันได้พี่น้องจากใบสวยๆนะคะจากคุณสะใภ้มาเลเซียค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณน้องกีตาร์จากที่มาให้กำลังใจขอบคุณคุณเจียมจิตนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณจิปานีจ้าสวัสดีค่ะแวะมาส่งกำลังใจค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆจ้ะสำหรับกำลังใจที่มาเติมเต็มให้วันนี้นะคะค่ะคุณจิปานีค่ะคุณหลายๆเด้อจ้ะท่านใดผ่านมาก็ทักทายสักสองสามคำก็ได้พี่น้องแล้วทีนี้ก็สิทักทายไปจากอ่า ยี่สิบนาทีเนาะพี่น้องค่ะยี่สิบนาทีก็พอเราบอกเกตดีๆให้กันนะคะสำหรับเช้านี้จ้ะขอบคุณมากมายจ้าค่ะแล้วทีนี้อ่าตื่นสายเนาะค่ะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะสะใภ้มาเลเซียก็ทักทายคุณพึ่งนะคะกำลังใจค่ะใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะค่ะขอบคุณหลายๆถ้าอ่านแล้วที่อ่านบ่ถือขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะค่ะคุณลุงประเสริฐก็มาส่งกำลังใจครับค่ะขอบคุณมากๆนะคะค่ะค่ะ morning นะคะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ที่อ่าสำหรับเช้านี้ค่ะ อ่านบ่ถือพี่น้อง ค่ะบางครั้งขอบคุณมากๆนะคะคุณจิปานีจ้าสวัสดีค่ะแวะมาส่งกำลังใจค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆจ้ะสำหรับกำลังใจที่มาเติมเต็มให้วันนี้นะคะค่ะคุณจิปานีค่ะจ้ะเมื่อนี้นะทีนี้ตื่นสายค่ะที่ก็แต่ว่าก็อยากทำหน้าที่เนาะค่ะทักทายพี่น้องไป ค่ะขอบคุณมากมายนะคะคุณยายโรมจ้ะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะถือว่ากำลังใจดีบอกไปสวัสดีคุณระบบ เอ ไอ สวัสดีระบบ Facebook ค่ะ วันนี้ราชินีแม่กุทศค่ะมายืนยันตัวตนเช่นเก่าเมื่อนี้ขอโทษขอให้พี่น้องตื่นกำลังใจนะคะ ค่ะ เป็นแรงอกแรงใจกันไปจ้ะเพราะว่าเมื่อนี้ก็ทำหน้าที่คือเขาพี่น้องก็ทำหน้าที่เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ ท่านในผ่านมาทักทายกันไปพูดคุยกันไปจ้ะพี่น้อง สักเล็กสักน้อยสองคำสามคำก็ยังดีเนาะค่ะแล้วก็ค่อยเดินทางไปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันป่าเวลาแล้วทีนี้กับพอแน่นอนไปคือจังนี้ล่ะช่วงนี้แล้วชีก็ตื่นสาย ไปประมาณนี้แล้วเนาะค่ะ บ้านแล้วชีก็แรงวัดว่าล่ะจ้ะขออนุญาตคุณระบบ เอ ไอ ทักทายพี่น้องในบ้านนะคะก็ขอขอบคุณมากๆจ้ะที่มาให้กำลังใจกันไปนะคะคือเก่าพี่น้องฝนนะคะบ่ตกค่ะน้องกีตาร์ทางมาเลเซียตกบ่เนาะค่ะฝนค่ะ เมืองไทยบางพื้นที่มันก็น้ำน้ำท่วมนะพี่น้องค่ะบางพื้นที่ก็แรงแรงทักทายคุณจิปานีนะคะอาสวัสดีค่ะคุณจิปานีจ้า เพราะว่าราชีกับทักทายพี่น้องค่ะยืนยันตัวตนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะยืนยันตัวตนใน บ่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะทักทายเล็กๆน้อยๆไปจ้ะค่ะคุณพี่สมัยก็ทักทายคุณเมียสั่งลุยนะคะสวัสดีค่ะคุณเมียสั่งลุยจ้ากำลังใจนะคะ ค่ะ เป็นแรงอกแรงใจกันไปจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ก็ทำหน้าที่คือเก่าพี่น้องก็ทำหน้าที่เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะค่ะแต่ว่าเวลานาทีก็ตื่นสายก็สิบ่หลายดอกพี่น้องค่ะคุณยายลมเปิดบ้านทุกวันใช่ไหมคะ ถ้าเปิดทุกวันพี่ด่าเลย เข้ามาจ้ะอ๋อแม่นบ่ค่ะค่ะขอบคุณหลายค่ะคุณพี่ดาดาจ้ะแต่ว่านาทีก็สิทักทายพี่น้องเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะค่ะค่ะเล็กๆน้อยๆก็อาจจะบ่ถึงนาทีนี้มื้อนี้ขอโทษขออภัย